ย้ายไปดูบรรยากาศที่เรือนจำกลางคลองเปรมค่ะ วันนี้คุณอิงเป็นตัวแทนครอบครัวไปเยี่ยมคุณทักษิณแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ว่าคุณทักษิณสุขภาพดีอารมณ์ดีค่ะ ร้องเพลง Let It Be ของวง The Beatles ค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปบรรยากาศกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอุ้งสวัสดีค่ะ
คุยคุณพ่อเรื่องผลการเลือกตั้งไหมครับ
<laughs> คุยค่ะคุยค่ะ
คุณพ่อพอใจคะแนนไหมครับ
ก็จริงๆไม่อะไรเลยนะ ก็คุยเรื่องคะแนนเลือกตั้งเสร็จคุณพ่อก็เลยร้องเพลง Let It Be ให้ฟัง
มีปรึกษาอนาคตทิศทางของพรรคไหมครับว่าจะเป็นยังไง
ไม่มีค่ะ ก็แค่เล่าเหตุการณ์บ้านเมืองเขาก็ ร้องเพลง Let It Be แล้วก็จบไม่มีอะไร
สุขภาพเป็นไงบ้างคะ
นายกครับ
คุณปอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมได้คุยไม่เยอะหรอกครับ เพราะว่าเราให้เวลาส่วนตัวครอบครัว ผมก็มีแค่รายงานคดี แล้วก็ พูดถึงการดำเนินการกับบางคนที่ปล่อยข่าวเท็จอะไรต่างๆเนี่ยตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งละจริงๆเราก็ไม่อยากจะดำเนินการอะไรก่อนเลือกตั้งนะครับ แต่หลังเลือกตั้งเนี่ยก็คงจะต้องใช้สิทธิ์ ที่จะดำเนินคดีกับบางคนนะครับ แต่ทีนี้ส่วนเรื่องของ อันอื่นเนี่ยก็ไม่มีอะไรอยู่ในระหว่างการที่จะดำเนินกระบวนการต่างๆนะครับ ไม่มีอะไรมีประมาณนี้นะครับ
ข่าวเท็จอะไรบ้างครับยกตัวอย่าง
มันมีอยู่แล้วหลายๆคนเห็นอยู่ในโซเชียลก็มีอยู่แล้วใส่ร้ายท่าน เกี่ยวเรื่องกับทุนเทาหรือว่าคนนั้นคนนี้ ที่อ้างว่ามี รัฐบาลจีนเนี่ยจับ บรรดาคนที่อ้างว่าเกี่ยวกับทุนเทาต่างประเทศนะครับเราบอกว่าท่านอยู่เบื้องหลังเงี้ยอย่างเงี้ยผมดำเนินคดีแน่นอน นะครับพูดไปเรื่อยแล้วก็พูดไม่มีหลักฐานที่สำคัญคือท่านไม่เคยยุ่งเกี่ยว นะครับจะจับแพะชนแกะคือคนเหล่านี้ทำให้ประเทศชาติเสียหายเยอะนะครับซึ่งตัวท่านก็เสียหายจริงๆผมจะดำเนินคดีก่อนเลือกตั้งอยู่ละแต่ก็เห็นว่าไม่อยากให้บรรยากาศการเลือกตั้งมันกระทบอะไร แต่คนก็พยายามทำปล่อยข่าวเพื่อให้ดิสเครดิตท่านหรือต่อพรรคที่คิดว่าเกี่ยวข้องกับท่านนะครับเอาเป็นว่า
ตรงนี้เรามีตัวละครแล้วใช่ไหมครับคนที่ปล่อยข่าวหมายถึงเรารู้ตัวคนที่ปล่อยข่าวแล้ว
อ๋อเยอะครับผมกำลังเลือกว่าผมจะฟ้องใคร จริงๆเราไม่อยากดำเนินคดี กับคนอื่นนะไอ้กับคนที่ ที่คือผมก็เข้าใจนะ คือพวกที่พูดไปแต่ไม่รับผิดชอบอะไรพูดขอสัตว์แต่ว่าให้คนอื่นเสียหายเนี่ยอันนี้รับไม่ได้นะฮะในสังคมเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะครับเอาเป็นว่าโอเคเดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะครับ
ท่านยิ้มท่านหน้าตาสดใสยิ้มแย้มไหมคะพี่
ตอนนี้ท่านสุขภาพดีขึ้นเนื่องจากมีช่วงที่ผ่านมามีอาการที่อาจจะมีความดันมีเรื่องปัญหาเรื่องโรคของท่านนะครับแต่ตอนนี้ โดยปัจจัยโดยรวมทั้งหมดเนี่ยท่านพยายามรักษาตัวเอง แล้วก็คำว่ารักษาตัวเองคือดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีครับวันนี้
คืบหน้าเรื่องขอพระราชทาน
ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะครับเรื่องพระราชทานก็ดีพักโทษก็ดีก็ยังไม่มีอะไรนะครับทุกอย่างอยู่ภายใต้กระบวนการทางกฎหมายทั้งหมด และท่านก็ให้ทุกอย่างไปเป็นไปตามกระบวนการท่านไม่ได้เร่งรัดอะไรท่านได้สิทธิ์แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนมาก
ค่ะ
นะวันนี้ทำไมคุณทักษิณอารมณ์ดี
ค่ะ คุณอิงก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่าวันนี้คุณทักษิณอารมณ์ดีค่ะ ก็มีการเล่าเหตุการณ์บ้านเมืองให้ฟังปกติ แล้วท่านก็ร้องเพลง Let It Be ของ The Beatles ส่วนเรื่องสุขภาพก็ปกติดีทุกอย่างค่ะ ก็เป็นการให้สัมภาษณ์สั้นๆก่อนที่จะขึ้นรถกลับออกไปค่ะ
ก็เหมือนสื่อว่าปล่อยวางแล้วไม่ติดใจใดๆทั้งสิ้นหลังเลือกตั้ง
ค่ะ Let it be ก็คือช่างมันค่ะ ปล่อยมันไปนะคะ ก็ร้องเพลงนี้จนจบ Let it be ของคุณทักษิณค่ะ ส่วนทนายวิญญัติทนายความของคุณทักษิณนะคะ ก็ระบุว่าก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของคดีความนะคะ ที่มีคนเนี่ยปล่อยข่าวเท็จต่างๆ หลังเลือกตั้งก็จะต้องใช้สิทธิ์ในการดำเนินคดีกับบางส่วนค่ะ ส่วนเรื่องอื่นก็ยังไม่มีรายงานความคืบหน้าแต่อย่างใดค่ะ